ครับวันนี้เราเจอกันแล้วนะครับ วันนี้เราแต่ตัวนะครับเผ่าตัวเองนะครับ แล้วก็เราจะมาดูว่าน้องๆเขาจะ ทาวิถีชีวิตของตัวเองด้วยนะครับ คือวันนี้นะครับจะมีการ ฝึก จัดตะกร้านะครับ แล้วก็น้องๆเยาวชนผู้หญิงก็เขาก็จะ มาทำในเรื่องของผ้าทอกันนะครับ ก็มันเป็นเครื่องนุ่งห่มของ ชาวปากกยอนะครับ วันนี้เรามาดูกันนะครับ ว่าแต่ ตัวนะครับเผ่ากะเหรี่ยงนะครับ เผ่าตัวเองนะครับ แล้วก็เรามาทาวิถีนะครับตัวเองนะครับ เรามาดูว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ครับ อันนี้คือ วิธีการทอผ้านะครับ น้องคนนี้นะครับ วันนี้มาทอผ้านะครับ ก็มีหลายคนนะครับ มีทั้งแม่บ้านนะครับ แล้วก็น้องๆเยาวชนนะครับ วันนี้นะครับ เพราะมันเป็นเดือน9นะครับวันที่9นะครับ คือเราก็จะ มีงาน จะอะไรวะครับประชาราชกลัวได้อะไร เย็บผ้าใช่ไหม ฮะ <laughs> เย็บผ้าใช่ไหม ครับ เราจะไปดูของฝ่ายน้องๆผู้ชายบ้างนะครับ ว่าการจัดสารนะครับ เราต้องเริ่มจากอะไรบ้างนะครับ งานเหรอนี่ นี่คือการเหลานะครับตอดนะครับ นี่ครับ น้องคนนี้นะครับเป็นประธานในหมู่บ้านครับ เยาวชนนะครับ บ้านพอกระทะนะครับหมู่7ตำบลแม่จันนะครับผู้ว่าจังหวัดตากนะครับ วันนี้น้องคนนี้นะครับ มีความคิดขึ้นมาว่า จะพาเพื่อนๆนะครับ มาจัดสาแล้วก็มา ส่วนผู้ชายนะครับ ส่วนด้านน้องๆผู้หญิงเขาจะทำเกี่ยวกับเรื่องผ้าทอนะครับ ส่วนคนนี้พิเศษมากนะครับ คือเขามาจากสาร <laughs> อันนี้มาเรียนภาษากะเหรี่ยงนะครับ ก็มันก็ไม่ผิดหรอกนะครับ เพราะว่าในช่วงเข้าภาษา3 เดือนครับ ขอฤาษีนี้ เขาจะสอนนะครับ เรียนหนังสือ แล้วก็จัดสานะครับ แล้วก็ทอผ้านะครับ ไหนลองอ่านให้ดูดิ ลองอ่านให้ดู กา เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆกาเอติกานี่ไม่ถูกนะไม่ถูกนะเอาดีๆนะ กาอาซีนิกานะ กาเอติกาเนี่ย เราไปดูต่อนะครับในขั้นตอนต่อไปนะครับขอการจัดสารนะครับ นี่คือเริ่มนะครับต้นจัดนะครับ นี่เขากำลังเริ่มแล้วนะครับ ดูนะครับ อันนี้คือลายนะครับตะเปินะครับอันนี้โก้นะครับตะเปิ
กะตลอด ตลอดบ่เลย ก็เลยปราเละ
นี่คือเราจะมาหั่นแตงกันนะครับ ที่เราปลูกไว้นะครับนี่คือ แตงนะครับ ที่เราจะมาหา เราไปดูด้านในเลยนะครับว่าจะ มีลูก ให้เรากินไหม ครับวันนี้เรามาหาแตงกันนะครับ นี่คือ น้องๆเยาวชนเขามา จับสานะครับแล้วก็มาทอผ้านะครับ นี่เรากำลัง มองหาแตนอยู่นะครับ ว่าจะมีให้เรากินไหม อ๋อเห็นแล้วนี่ คือ แตนครับลูกแตนนะครับ มีน้องคนหนึ่งเขาเก็บนะครับ โอ้ไปแล้วเลย อ๋อบอกว่ามี2ลูกนะครับตรงนั้น แล้วนะลูกหนึ่งนะครับ นี่ทั้งหมด2ลูกนะครับใส่ตะกร้า คุณอ๋อ อ่ะเราใส่ตะกร้า เป็นกู นี่ครับ นี่ แบบเดียวกันเลย มันมีอีกลูกหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้น้องเขาไปเอาลูกหนึ่งนะครับแต่มันจะมี2ลูกติดๆนะครับ ว่าอีกลูกหนึ่งมันเล็กนะครับเราจะไม่เอา เราจะเอาลูกที่ใหญ่ๆ เอาเลย พอแล้ว เยอะแล้ว ทั้งหมดกี่ลูกนะ 5 ลูกใช่ไหม 5 ลูกนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ
还给你个丢哈，你的你嘞，你
ครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็คงจะมีประมาณนี้นะครับเพราะว่างานจัดสานะครับกับน้องๆเยาวชนที่มาทำงานเขาเรียกว่าอะไรครับวิถีชีวิตนะชาวปากเกยอนะครับพัดทอนะครับ สพัดทอกับ งานจัดสานะครับก็สำหรับวันนี้ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับก็ฝากนะครับติดตามนะครับในช่อง YouTube ของเรานะครับก็จะมีให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็อีกไม่นานนะครับก็จะมีงานกิจกรรมอีกนะครับเกี่ยวกับ เยาวชนครับ7กลุ่มบ้านนะครับปริศนาคำไทยนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ